สวัสดีพี่น้องปองปายนะครับผมมาพ้อกันในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินแกงเห็ดระโงกครับพี่น้องมีเทิงเห็ดระโงกเหลืองเห็ดระโงกขาวมื้อนี้ผู้ปกครองนักเรียนนะครับเอามาขายให้นะครับพี่น้องสองโลกว่าห้าร้อยนะครับพี่น้องถือว่าคุ้ม มากๆเลยนะครับสดๆมี ปิเอ่อรอบนี้บ่เฒ่าเด้อพี่น้องเด้อมีเทิงจุ่มเทิงอันเขาเอิ้นไข่มันเนี่ยคือมันบ่ทันใหญ่นะครับมันเป็นจุ่มๆแกงร้อนๆซดร้อนๆข้าวก็ร้อนๆครับพี่น้อง อื้อหือ น้ำเหนียวต้วยๆกินกับแจ่วครับ บ่กินกับตำบักหุ่งดอก โอ้ย ร้อนๆอยู่ มาครับมา ซดไข่มันก่อน อื้อหือ โอ้แซ่บตลอดพี่น้อง ต้องพยายามอย่าให้มัน ลวกลิ้น อื้อหือ มีแรง ซดร้อนร้อน อื้อหือ รสชาติมันดี ปุดปุดปุด ดีดี อื้อหือ พี่น้องเอ้ย ซดเข้าคำใดก็อื้อมันมีแรงครับ เพิ่นเอามาขายให้อยู่โรงเรียน เกือบซุมื้อ แต่ว่า เจ้าของบ่ได้ซื้อญ้อนว่า บ่ อั่น ทันอยากมาบ้าน บัดนี้อยากแรงเลยตัดสินใจซื้อแล้วก็กลับมาบ้านเลยครับ อืม มากินอยู่บ้านเลย ออนซอนรอบนี้มันมีแต่ไข่ไข่มีแต่จุ่มจุ่มครับ มันบ่ค่อยบานปานใด อื้อหือ ที่ยำเร็วๆนี่บ่แม่นหยังเด้ ฮ้อน ขนาดว่าเป่าดี เป่าดีๆก่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> อื้อหือ ไลฟ์สดทาง เพจ ให้พี่น้องเบิ่งอยู่ มีแฮงยาวๆ วัดซ่อนคัก เขามาขายอีก ก็สิซื้ออีกครับ คือเอามาล้าง ล้างแล้วก็ ต้ม ใส่ถุงไว้ครับพี่น้อง ยามเราอยากกินแกงเราก็เอามาแกงได้เลย ช่วงมันมีเฮ็ดจั่งซี้ล่ะครับ เราต้องซื้อตุนไว้ ก่อนที่มันสิวาย มันวายเร็วคือหยังเดะครับเห็ดระโงก
อันก้อนละโตกินละก้อน ดอกมันร้อนแต่ว่ามันหัน สาม
อืม ซดแต่น้ำหลาย เลยสิอิ่มก่อน
เราก็สิเจ็ดสิบสาม ไม่ยังหมันเจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหกได้ ได้กันอยู่หุ่นพญาทวีมา เจ็ดสิบสาม แล้วแม่นถึงกลายเป็นเกินเจ็ดสิบสี่ไป เขาก็สิไปสักจำบ่ได้
ใส่อั่น ผักอีตู่หอมหอม อืม หอมคัก ซด กินเล่นก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ <laughs> อืม โอ้ย ยังร้อนอยู่คือเก่า <laughs> ขนาดเป่าแล้วเป่าอีก อืม แบบเป็นไข่มันก็แซ่บเดะครับพี่น้อง สุดยอด เห็ดเผิ้งเด้อบัดนี้เด้อ เดี๋ยวผมสิลอง กินเห็ดเผิ้งลองเบิ่งอยู่ บ่เคยกินจักเทื่อ ว่าสิบ่กินข้าว เห็นมีเขาเจ้า อั่น เขาเจ้าปลูกพู้นเดะพี่น้อง หน้ามัน เห็ดระโงกเหลือง เขาเจ้าปลูกอยู่อำเภอ อั่น เขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ปลูกได้ขายพร้อม เพิ่นปลูกจั่งใดบุ แต่ว่า มันสิแซ่บ สิหอมคือจั่งหาธรรมชาติบ่ก็อันนี้ก็บ่รู้ อื้อหือ อืม อื้อหือ เบิด สุดยอด ข้าวเหนียวปิดท้าย อื้อหือ อิ่มครับ เทิงอิ่มนำอั่น ซดน้ำครับพี่น้อง โอ้ย มีแรง พี่มา <laughs> ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยพี่น้องไว้ ณ ที่นี้นะครับ